คุณผู้ชมคะในภาวะที่การลงทุนค่อนข้างที่จะผันผวนนะคะบางท่านก็บอกว่าโอ้โหถ้าลงทุนในหุ้นเนี่ยถ้าจับจังหวะไม่ถูกก็อาจจะขาดทุนได้เหมือนกันอย่างทองคำนะคะเราคุ้นเคยกับทองคำขาขึ้นแต่ปีนี้เป็นทองคำขาลงถ้าเกิดว่าเราต้องไปลงทุนใน Gold Futures เนี่ยก็อาจจะทำให้หลายท่านนั้นปวดหัวได้เหมือนกันนะคะทีนี้เราจะมีอะไรล่ะที่ผลตอบแทนนั้นสามารถที่จะชนะเงินเฟ้อได้นะคะแล้วก็สูงกว่าที่จะไปฝากเงินในธนาคารก็มีอีกหนึ่งทางเลือกก็คือกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์นะคะซึ่งดูกันแล้วเนี่ยเป็นการลงทุนในระยะยาวแล้วก็ได้ผลตอบแทนก็คือการจ่ายปันผลเนี่ยสม่ำเสมอแต่ปีนี้จะเป็นปีสุดท้ายคุณนินคะในการที่จะสามารถออก
ค่ะ
property fund หรือว่ากองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ได้นะคะเพราะว่าปีหน้านั้นจะต้องเปลี่ยนไปเป็น REIT fund แล้วหลายท่านบอกโอ้โหมีคำศัพท์ใหม่งงขึ้นมาว่ามันคืออะไรจะเป็นมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรกันบ้างนะคะเพราะฉะนั้นมุมมองสำหรับกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้ที่เขาเรียกว่าเป็นปีทองกันเลยทีเดียวเนี่ยนะคะในมุมมองของบลจ.ไทยพาณิชย์นั้นจะเป็นอย่างไรทิศทางจากนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะคะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณโชติกา
ค่ะ
สวนานนท์กรรมการผู้อำนวยการของบลจ.ไทยพาณิชย์กันเลยค่ะ คุณโชติกาคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่ติ๊กแล้วกันนะคะพี่คะถ้าเกิดเรามาดูภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์ในปีนี้เนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างแล้วเรื่องของการตั้งกองทุนอสังหาริมทรัพย์ด้วยรู้สึกว่าปีนี้นี่คึกคักเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ ใช่จริงๆมันคึกคักทั้งอสังหาทั้งกองทุนอสังหาทั้งหุ้นอสังหาเลยนะแบบ
ใช่ ใช่ค่ะจนกลัวฟองสบู่กันไปหมดแล้ว
ทุกคนกลัวฟองสบู่แต่ว่าเห็นแบงก์ชาติก็ออกมายืนยันว่าไม่มีภาวะฟองสบู่นะคะแต่ว่าถ้าพูดถึงกองทุนอสังหาดีกว่าคึกคักแน่นอนเพราะว่าอัตราปันผลเงินปันผลที่ยังอยู่ใน market ตอนนี้
ค่ะ <laughs> ว่ายังไม่มี ค่ะ อืม ค่ะ
ผลตอบแทนพูดง่ายๆยังดียังสูงและภาวะดอกเบี้ยเราก็ไม่ทรงก็มีแต่แนวโน้มอย่างที่เห็นทะเลาะกันอยู่ไม่ทรงก็ลงเพราะฉะนั้นก็คิดว่ายังเป็นที่น่าสนใจของผู้ลงทุนนะคะ
ค่ะ ไม่ทรงก็ลง ค่ะ ค่ะ
แต่แม้ว่าอัตราการเติบโตของ price อาจจะไม่มากเท่าปีที่แล้วนะคะเพราะว่ามันดอกเบี้ยมันไม่ได้ลงอย่างนี้
ค่ะ อืม
มันแค่ทรงหรือลงนิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อาจจะลงนิดหน่อยค่ะ
ก็คงไม่ได้มีการเติบโตก้าวกระโดดของ price แต่ว่า yield เองก็ยังน่าสนใจมากที่สุด
อืม
ในภูมิภาคเลยทั้งของทั้งโลกด้วยซ้ำเพราะว่า
ค่ะ
มันยังอยู่ใน range 7-8% 6 ถ้า
อืม
freehold ก็อาจจะเห็น 6 นะคะ
ค่ะ ถ้า leasehold นี่ก็ประมาณ
ถ้า leasehold ก็ 7-8 เห็นได้เพราะฉะนั้นก็ยังดีอยู่ดีมากค่ะ
อืม ก็เยอะทีเดียว ค่ะ
งั้น property fund เนี่ยนอกจากเรื่อง yield ที่ยังดีอัตราดอกภาวะอัตราดอกเบี้ยที่เอื้อ
ค่ะ
ยังมีเรื่องของ REIT
อือฮึ
ที่กลต.บอกปีหน้าใครจะตั้งต้องไปเป็น REIT และเพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะคึกคักก็ยัง
ค่ะ มันต่างกันยังไงคะสำหรับ property fund แล้วก็ไปเป็น REIT fund เนี่ยค่ะ
คือเวลาอยู่ใน property fund เนี่ยมันอยู่ภายใต้โครงสร้างของกองทุนรวมภายใต้พรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะมีผู้จัดการกองทุนตามโครงสร้างที่เราเห็นอยู่เนี่ย สิ่งที่แตกต่างอย่างคือกู้ไม่ได้อาจจะกู้ได้ 10%
อืม
นะคะ กัดเจ้าของกลับมาถือได้ไม่เกิน1 ใน 3 พัฒนาไม่ได้
อืม ค่ะ
แต่พอเป็น REIT เนี่ยค่ะหลักการอีกอันหนึ่งที่ต่างชัดก็คือไม่ได้อยู่ภายใต้พรบหลักทรัพย์และอยู่ภายใต้พรบ
ค่ะ
trust มี trustee มี
อ๋อ
trust deed ไม่ได้เป็นหน่วยลงทุนและเป็น trust deed เป็นใบ
อ่าฮะ ค่ะ
trust
ค่ะ
มี REIT manager นะคะแล้วก็
ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เราเห็น fund manager ก็อาจจะกลายเป็น REIT manager แทน
Lead Manager
คนที่เป็น fund manager ปัจจุบันก็อาจจะเป็นได้ทั้ง REIT manager เป็นได้ทั้ง trustee นะคะ
อ๋อ
แล้วผู้ประกอบการ อสังหาผู้บริหารอสังหาจะหายไปจากภาพ
ค่ะ
เพราะเขาจะเข้ามาอยู่ในรูปของ REIT manager ซะส่วนใหญ่
อ๋อค่ะ
นะคะ กู้ได้เยอะกว่า กู้ได้
ค่ะ
35%สปอนเซอร์กลับมาถือได้เยอะกว่า คือมันก็มี freedom
อืม
ตรงนั้น แต่จุดที่แตกต่างอาจจะมากที่สุดคือภาษี
<laughs> เป็นยังไงคะ
<laughs> เพราะว่าพออยู่กับกองทุนรวมเนี่ยค่ะ กองทุนรวมเป็นนิติบุคคลที่ไม่
ค่ะ
subject to ภาษี
อ่าฮะ
ปันผลที่จ่ายก็แค่ 10% retail ที่ถือก็หักเงินปันผล
ค่ะ อือฮึ
10%แต่นักลงทุนสถาบันเนี่ยค่ะ ถ้าถือ ก่อน 3 เดือนหลัง 3 เดือนของเงินปันผล
อือฮึ
ก็ไม่ต้องเสียภาษีเลยของเงินปันผลนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นักลงทุนต่างชาติก็ไม่ต้องเสียภาษี
ค่ะ
แต่พอเป็น REIT เนี่ยค่ะ มันจะต่างตรงนักลงทุนสถาบันต้องเสียภาษี
อ๋อ
income tax
ค่ะค่ะ
นิติบุคคลเต็ม
ค่ะ
จำนวน
ค่ะ
ต่างชาติก็จะโดนภาษี
แต่รายย่อยไม่กระทบใช่ไหมคะ
รายย่อยเหมือนเดิมคือโดน dividend tax ภาษีเงินปันผล
อืมอืม
10% เท่าเดิมค่ะ
ค่ะ ค่ะอ๋อมีหน้าช่วงนี้ถึงมีการระดมออกกันมาเยอะให้เป็น property fund ซะก่อนนะคะเพราะว่านักลงทุนสถาบันก็จะได้สามารถเข้ามาลงทุนได้มากขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ
แต่พอเพิ่มทุนนะคะพอข้ามปีหน้าปุ๊บ
อืม
ถ้ากองเก่าอยากจะเพิ่มทุนต้องไปเป็น REIT แล้ว
อ๋อ
ค่ะ
ก็ต้องเปลี่ยนแปลงสภาพไปเป็นจาก property ไปเป็น REIT นะคะ
ใช่ ถึงบอกมันก็จะคึกคักค่ะปีนี้
อ๋อค่ะแล้วปีนี้เนี่ยทางบลจของเรานะคะวางแผนว่าจะออกกองทุน property fund เนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ก็ยังมีใน pipeline อยู่ ต้องบอกว่าทั้ง property fund ทั้ง REIT เลยนะคะ4-5กอง
ค่ะ
นะคะ
อืมค่ะ
ก็มีทั้ง กองเก่าที่จะเพิ่มทุนกองใหม่ที่เป็นอยู่ใน
ค่ะ
sector โรงแรม
ค่ะ
ก็มีกองเก่าที่จะเพิ่มทุนที่เป็นโรงแรมก็มีศูนย์การค้าก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายตัวแล้วก็มีอาจจะมีโรงพยาบาลที่
อืมอืมอืม
consider เป็น REIT อยู่ มี
ก็
โรงงานมีหลาย sector
เป็นปีของ property fund ว่างั้นนะคะก็
<laughs> ค่ะ
ก่อนหน้านี้ออกมาแล้วกองหนึ่งก็คือเอราวัณอันนี้เกี่ยวกับโรงแรมวันนี้ก็ออกมาอีกกองหนึ่งนะคะก็เป็น
ค่ะ ค่ะ เป็น community mall
Community Mall Crystal Retail Growth นะคะ
ค่ะ
วิธีที่เราเลือก สินทรัพย์หรือว่า property ที่จะมาเข้าในกองทุนมาจัดตั้งกองทุนเนี่ยเรามีวิธีเลือกยังไงคะ
นี่ค่ะ ถ้าพูดตรงๆก็ต้องมองไป ยาวๆ มองไปข้างหน้าว่าอะไรกำลังเป็น big trend ตอนนี้ค่ะ
ค่ะ
จะบอกว่า big trend ของโลกก็คือ การเติบโตของ middle income class ของเอเชียซึ่งจะเป็นตัว
ค่ะ อือฮึ
drive เศรษฐกิจโลกเลย
ค่ะ
drive GDP ของโลก คือ develop world เนี่ยเขาแตกเขาแย่
อืม
เพราะฉะนั้นก็
ค่ะ
พึ่งพาไอ้กำลังซื้อของเอเชีย ซึ่งกำลังเติบโตอย่างมหาศาลนะคะ
ค่ะ
ไม่ใช่เฉพาะไทยแลนด์ อินโด มาเลไทยแลนด์
อือฮึ
โดยเฉพาะจีน
อือฮึ ค่ะ
เติบโตขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็จะเป็นตัว drive growth ถ้าไอ้เทรนด์อันเนี้ย มันก็จะ มีผลกับโดยตรงและทางอ้อมกับ retail sector เราสังเกตหุ้น
อืม
retail เราก็ขึ้นดีมาก
โหขึ้นตลอดค้าปลีกนี่
โอ้โห command PE ประมาณ 30-40 เท่าเหมือนกันเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพอไปเป็นศูนย์การค้ามันก็จะได้ เพราะว่าคนขายเขาขายของดี
อ่า
เขาก็มี cash flow และ
คือคนซื้อก็เข้ามาซื้อคนขายก็ขายได้
ใช่ ผู้ให้เช่าก็ขึ้นค่าเช่าได้
อ่า
ผู้เช่าก็มีเงินจ่ายค่าเช่าอย่างสบายๆ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมัน benefit ไปหมด sector retail ถึงเป็นที่โปรดปรานของนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นนักลงทุน
ค่ะ
สถาบันหรือ retail เนี่ยนะคะ property fund retail ก็จะมีอนาคตไกลพูดง่ายๆอีก
อืม ค่ะ
segment หนึ่งที่จะเป็น benefit ผู้ได้รับผลประโยชน์ก็จะเป็นพวกโรงแรม tourism industry อะค่ะที่มองเห็นกันชัดๆเลย
ค่ะ
tourism เพราะฉะนั้นโรงแรม retail โรงพยาบาล
อือฮึ
ท็อปฮิต
อยู่ในเทรนด์ทั้งนั้นนะคะซึ่งอันนี้ก็ต่อแถวมาละที่จะมาเข้าอยู่ในการบริหารจัดการของกองทุนอสังหาริมทรัพย์ของบลจไทยพาณิชย์นะคะทีนี้มากองน้องใหม่กองนี้
ค่ะ ใช่ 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 ค่ะ
Crystal Retail Growth นะคะจุดน่าสนใจของตรงนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็เถอะเรามาดูผลดำเนินงานแล้วก็ผลตอบแทนที่นักลงทุนน่าจะได้รับมาเนี่ยเป็นยังไงคะ
เอาตัว asset มันก่อน ตัว asset The Crystal เนี่ยมันก็จะเป็น
ค่ะ
community mall ที่อยู่บน
มีสองตัวใช่ไหมคะ
มี 2 ตัวค่ะ The Crystal ที่เป็น
อืม
community mall
ค่ะ
กับ CDC หรือ Crystal Design Center นะคะซึ่งอยู่ตรงกันข้ามถนน
ค่ะ อืมตรง
มันอยู่บนถนนประดิษฐ์มนุษยธรรมซึ่งคือเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราเรารู้จักกันเอกมัยรามอินทรามากกว่านะภาษาเรา
ประดิษฐ์มนุนธรรม ค่ะ อันนั้นภาษาเราใช่ค่ะ
ซึ่งเป็น area ที่เป็น residential area ของ upper middle class เลย
ค่ะ อืม
การ
right location เลย
ขยายตัวของ right location อยู่ใน right sector เพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะคือจุดเด่น
<laughs> ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แล้วก็ มันกำลังเปลี่ยนแปลงผังเมืองที่จะทำให้สร้างโรงหนังได้สร้างออฟฟิศได้เพราะฉะนั้นมันก็จะมี
ค่ะ อืม
traffic เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
location หัวใจสำคัญ ผู้บริหารอสังหา
ค่ะ
หัวใจสำคัญอีกเราต้องมาดูว่าเขาทำได้ดีไหม growth ของมันจะยั่งยืนไหม
อืม
เราเห็นมันดีตอนเนี้ย
ต่อไป
occupation rate ก็สูง
อืม
occupancy rate เกี่ยว occupancy rate ก็สูงนะคะ แล้วมันจะดีต่อไปเรื่อยๆไหม
ค่ะ
ก็ต้องมาดูว่าอดีตผลการดำเนินเขาเป็นยังไงเขามี
อืม
business model ที่ดีไหมถูกต้องไหมการรักษาความสัมพันธ์กับผู้เช่าเขาดีไหมการวางไลฟ์สไตล์สอดคล้องไปกับ
อือฮึ อืม อืม
ชุมชนที่เขาอยู่ตรงนั้นไหม
เพราะการลงทุนมีความเสี่ยง
การลงทุนความเสี่ยงงั้นตรงนี้ค่ะก็ฝีมือเขาก็เราก็เห็น growth ในอดีตเขาก็
<laughs> ค่ะ
30% ต่อปีเรื่อยมานะคะ5ปีเพราะฉะนั้นเราก็ค่อนข้าง
ค่ะ อือฮึ
happy โปรไฟล์ของผู้เช่าก็ดี
อือฮึ
การกระจายตัวของผู้เช่าก็ดี การกระจายตัวของสัญญาเช่าก็ดีไอ้
อืม
CDC นี่เป็น design center ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียแล้วก็ทำได้สำเร็จไม่มีประเทศอื่นนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นที่น่าภาคภูมิใจของประเทศไทย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าอันนี้ค่ะเป็นจุดเด่นอันที่สอง
ค่ะ
อันที่สามที่ในฐานะผู้จัดการกองทุนมักจะมองคือโอกาสเติบโตของมัน
อือฮึ
เมื่อกี้เราพูดถึง organic growth และการเติบโตของค่าเช่าและ
ค่ะ
dividend ของฉันที่จะโตไปเรื่อย ๆแล้ว
อือฮึอือฮึ
อ่ะ เขามีโปรเจกต์อื่นอีกไหม
อืม
ให้เรา acquire
อ๋อไม่ใช่มีแค่สองโครงการแล้วก็
ไม่งั้นก็มี แล้วก็นิ่ง
แป๊กอยู่อย่างนั้นไม่มีอะไร
ไปจน 30 ปีเพราะมันเป็น
อัน
leasehold ใช่ไหมคะ
อ๋อ
มันก็จะไม่มีความน่าตื่นเต้นคือกองทุนที่ดีมันจะต้อง
จืดชืด มีการหมุนเวียนเข้า asset เข้ามาอืม
ไปตลอดค่ะ going concern คืออาจจะหมุนเวียนสัญญาเช่าอาจจะต้อง lease กันใหม่ครบ
ค่ะ อืมค่ะ
30 ปี แต่มี growth ไปเรื่อยๆ
อืมค่ะ
นะคะ เพราะฉะนั้นมันหมายถึง growth ของ dividend เรา
ค่ะใช่
growth ของผลตอบแทนเรา
ซึ่งเราต้องดูแลให้นักลงทุน
ใช่ เพราะฉะนั้นเราก็จะดูว่ามี growth ไหมมี asset อื่นไหม
ค่ะ
The Crystal ปัจจุบันก็จะมีเฟส 3 ที่จะสร้างโรงหนัง
อ๋อ
CDC ก็จะมีเฟส 3 ที่จะสร้างทั้งเป็นออฟฟิศเป็น complex
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นยังมี community mall อื่นอีกที่ราชพฤกษ์อันหนึงกับที่ชัยพฤกษ์อันหนึ่ง
อือฮึ ค่ะ
ก็เป็น community mall คล้ายๆกับ The Crystal ที่ปัจจุบันที่ capture segment
ค่ะ
upper middle class นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่กองจะเติบโต
ค่ะ อ๋อ ก็คือมี2โครงการก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีมาต่อแถวอีก4ก็รวมทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ที่เห็นคือ6
อีกสี่ ใช่ค่ะที่กองมีสิทธิ์ในการลงทุน
นะคะแต่ว่าในระยะเวลา อืม
สิทธิ์ในการลงทุนอันนี้ต้องบอกว่าแตกต่างจาก first right of refusal ที่คนอื่นมี
ค่ะ
อันนั้นต้องรอค่ะว่าสปอนเซอร์อยากขายยัง
ค่ะ อือฮึ
ถ้าอยากขายคุณมีสิทธิ์
ค่ะ
ซื้อก่อนปฏิเสธก่อน แต่อันนี้ค่ะ
ค่ะ
สิทธิ์ในการลงทุนเลยสร้างเสร็จ
ค่ะ
operate เสร็จ เรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปซื้อภายใน 3 ปี
อืม
ภายใน 3 ปีหลังจากเปิด เพราะฉะนั้นมันต่างกันนิดหน่อย
ค่ะ
อันนี้ไม่ต้องรอเขาอยากขายค่ะ <laughs> มีสิทธิ์ซื้อเลยจะซื้อเมื่อไหร่ล่ะ
อ๋อ อ่า
แรกๆ rental มันอาจจะยังไม่นิ่ง มันอาจจะยังหวือหวา
ค่ะ
ภายใน 3 ปี แล้วก็คิดว่า
ค่ะ
3 ปีเนี่ยมันน่าจะอยู่ตัวแล้วค่ะศูนย์
ค่ะกองนี้เป็นกอง leasehold นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอัตราผลตอบแทนก็น่าที่จะสูงกว่า
เป็นกอง leasehold
freehold
ใช่ค่ะ
อยู่ที่ยังไงคะวิธีการคำนวณ
จริงๆก็ต้องเอา EBITDA มาหารราคาซื้อนะคะแต่ว่า
อืม ค่ะ
เอาราคาซื้อยังไม่ได้ตัดสินใจกัน เพราะว่ามันต้อง
ค่ะ
book build ก็คงจะปลายเดือนถึงจะ
ค่ะ
final แต่ว่ามูลค่าจากราคาประเมินนะคะก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ
อือฮึ
4,000 ล้านบวกลบ
ค่ะ
EBITDA หารกันแล้วก็น่าจะอยู่ที่ range 7-7.5%ก็แล้วแต่
อือฮึ
book building
ค่ะแล้วก็นโยบายปันผล
ค่ะ ปันผลไม่ต่ำกว่า 2 ครั้งที่เขียนไว้ในหนังสือชี้ชวน แต่จริงๆ ความตั้งใจของผู้จัดการกองทุนคือจ่ายทุก quarter รายไตรมาสนะคะ ไม่ต่ำกว่า 90%ของกำไรสุทธิ
ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะพี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะปีนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างจะคึกคักทีเดียวสำหรับกองทุนอสังหาริมทรัพย์ในบ้านเรานะคะแล้วก็คงจะมีความคึกคักอย่างต่อเนื่องด้วยเนื่องจากผลตอบแทนเองก็มีความเสมอต้นเสมอปลายนะคะก็เลยทำให้นักลงทุนเองก็มีความสนใจด้วยเพราะว่าปีหน้านั้นถ้าหากว่าไปตั้งกองทุนอสังหาริมทรัพย์แบบนี้นะคะก็อาจจะต้อง
ค่ะ เป็น refund
ไปเป็น REIT fund นะคะแล้วก็ในส่วนของนักลงทุนสถาบันเองก็จะต้องมีการเสียภาษีด้วยเพราะฉะนั้นปีนี้ก็คงจะได้เห็นภาพความคึกคักอย่างต่อเนื่องค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่นะคะช่วงหน้ามาติดตามประเด็นสำคัญทางเศรษฐกิจกันต่อค่ะ